สวัสดีครับพวกเรามาจาก
สวัสดีครับเรามาจาก LIT
ทีม LIT Company ครับ
Company ครับ
สาขาการออกแบบสื่อสารชั้นปีที่ 2 คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ
ทางพี่ที่เขาเข้ามาสอนเราครับเขาอยากให้เราทำงานกันเหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทออกแบบครับเลยให้เราเริ่มตั้งชื่อบริษัทครับเป็นของตัวเองพวกเราเลยไปหาชื่อมาครับซึ่งได้ชื่อคำว่า RISK ซึ่งมีความหมายว่าพวกเราสุดยอดมากเราเลยรู้สึกว่าเราชอบชื่อนี้พอเราตั้งชื่อบริษัทเสร็จครับเราก็เริ่มแบ่งงานเหมือนการทำงานจริงๆเลยครับแต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นประธานบริษัทหรือว่าคนออกแบบคนขายงานครับเพราะว่าอยากให้จำลองถึงการทำงานจริงๆครับ
ครับเพราะว่าทางสาขานะครับมีทั้งการออกแบบการตัดต่อแล้วก็การถ่ายทำนะครับพวกกราฟิกต่างๆนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากเข้ามาศึกษาที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาออกแบบสื่อสารนี้ครับทำให้เรารู้สึกว่าเราพัฒนา skill ไปได้มากกว่าเดิมครับผมอีกทั้งยังประยุกต์อีกหลายๆอย่างนะครับในชีวิตประจำวันได้ด้วยครับผม ในด้านสื่อต่างๆครับ
ที่ผลงานของเราได้รับรางวัลในระดับที่มันยิ่งใหญ่เพราะว่าเป็นผลงานแรกที่เราเริ่มช่วยกันทำครับแล้วก็ พยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็ออกมาดีครับออกมาได้สุดยอดมาก
ให้เป็นเหมือนโปสเตอร์ที่เอาไว้แบบว่าโปรโมทใช่ไหมคะ ก็จะมีสีน้ำเงินที่เป็นสีหลักของงานค่ะ เราก็ได้เอาธีมสีน้ำเงินฟ้าๆมาใช้ จัดที่ชลบุรีเราก็ได้ใส่ความเป็นชลบุรีลงไปก็คือเป็น shape ของรูปน้ำที่ไหลอยู่รอบๆนะคะ แล้วก็จะมีตรงที่เป็นเรื่องราวของประเทศไทยลงไปข้างในในรายละเอียดค่ะ ก็จะมีช้างแล้วก็ป้ายต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์
เพราะว่านี่ก็เป็นโปสเตอร์ชิ้นแรกครับของการแข่งขันกีฬาฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีโดยผลงานชิ้นนี้ก็มีโอกาสได้เข้าไปจัดโชว์อยู่ใน museum ในมาเลเซียครับ
เปิดธุรกิจส่วนตัวค่ะ หรือไม่ก็อาจจะทำงานด้านกราฟิกเพื่อที่จะเอาความรู้ที่ได้เรียนที่มหาลัยนี้ไปใช้ต่อในชีวิตค่ะ
คือหนูก็อยากเปิดบริษัทของตัวเองนะคะ ไม่ก็เป็นแบบฟรีแลนซ์ค่ะ แล้วก็รับงานพวกกราฟิกออกแบบโปสเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ เพราะหนูก็ถนัดในด้านนี้ค่ะ ออกแบบโลโก้ทำผลิตภัณฑ์คือแบบอยากสานต่อไปในอนาคตค่ะ
ครับผมก็อยากจะนำความรู้ที่ได้จากมหาลัยนะครับออกไปเปิดบริษัทเป็นของตัวเองครับซึ่งเป็นบริษัทกราฟิกครับเพราะว่าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานเป็นทีมมากขึ้นครับเพราะว่าเราเรียนที่มหาลัยนี้เขาสอนการทำงานเป็นทีมรู้จักหน้าที่ของตัวเองครับเราอยากจะนำออกไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ภายภาคหน้าครับ
ค่ะ หนูก็รู้สึกว่า ได้เรียนด้านนี้แล้วหนูก็รู้สึกชอบที่จะเป็นคนคิดงานมากกว่าเป็นคนทำค่ะเพราะรู้สึกว่าเวลาทำแล้วรู้สึกกดดันนิดนึงเวลาทำอาจจะไม่ค่อยถนัดในการทำก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเป็นคนคิดไอเดียแล้วก็ให้มีอย่างกราฟิกเพื่อนที่ใครที่ทำเก่งเขาก็จะเป็นคนทำค่ะแล้วหนูจะเป็นคนอยู่ในฝ่ายคิดไอเดียค่ะ
ครับในอนาคตนะครับผมก็มีโอกาสที่จะอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน branding ต่างๆนะครับในเรื่องโลโก้แล้วก็พวก packaging ต่างๆนะครับเพื่อที่จะพัฒนาธุรกิจของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นครับผม
ครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองประกวดแล้วก็อยากให้ทุกคนส่งผลงานของตัวเองเข้ามาในการแข่งขันเยอะๆครับเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ว่างานของเราดีหรือไม่ดีถ้าเกิดคนอื่นไม่ได้มองเข้ามาที่ตัวเราครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนส่งครับอย่าไปกลัวครับเพราะว่างานของเราก็คืองานของเราครับถ้ามันสวยคนอื่นยังไงก็มองว่าสวยครับ
เวลาทำงานก็ให้ตั้งใจที่สุด เพราะว่าเราตั้งใจแล้วคนอื่นจะเห็นเองค่ะว่าแบบว่าอันนี้แบบเราตั้งใจจริงๆ ก็อยากจะให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะ
สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะคะ